มาที่ข้อ 2 ค่ะกำหนดโมเดลมาให้เขาบอกว่าต้องการปูแผ่นกระเบื้องพื้นที่ด้านนอกทั้งหมดโดยที่พื้นที่ 1 หน่วยใช้กระเบื้อง 2 แผ่นแล้วถ้ากระเบื้องราคาแผ่นละ 12 บาทจะใช้เงินทั้งหมดกี่บาทอย่างแรกเราต้องมาดูก่อนว่าต้องทำอะไรก่อนอย่างแรกเลยนักเรียนดูนะคะสิ่งที่ต้องหาอย่างแรกก็คืออะไรพื้นที่ด้านนอกทั้งหมดก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องปูกระเบื้องพื้นที่กี่ตารางหน่วย step ที่ 1 นะโดยที่พื้นที่ 1 หน่วยไม่ได้ใช้กระเบื้องแผ่นเดียวนะใช้กระเบื้อง 2 แผ่น step ที่ 2 คืออะไรคะนักเรียนต้องหาจำนวนกระเบื้อง step ที่ 2 พอเรียนจำนวนกระเบื้องแล้วถึงจะหาได้ว่าราคาแผ่นละ 12 บาทจะใช้เงินทั้งหมดกี่บาทจะเป็น step ที่ 3 เพราะนี้จะมีทั้งหมด 3 step นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มทำเลย step แรกพื้นที่ด้านนอกใช่ไหมก็คือวิธีทำ step ที่ 1 หาพื้นที่ด้านนอกเห็นไหมคะเวลาครูปอมเขียนวิธีทำเนี่ยดูเลยว่าสังเกตควรจะใช้คำพูดจากโจทย์เลยก็ไฮไลท์มาพื้นที่ด้านนอกหายังไงเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ลูกบาศก์ของเราแต่ละกล่องเนี่ยเราจะต้องปูกระเบื้องที่ตรงไหนบ้างเอามาเช็คกันเลยนะคะเริ่มอันนี้ก็ได้เริ่มจากแถวบนก่อนตรงนี้ต้อง 1 2 3ถูกต้องไหมคะฉะนั้นแสดงว่าอะไรคะนี่ต้องปูทั้งหมด 3 ตารางหน่วยอันนี้ 1 2 อันนี้ 1 2 และ 3 เพราะฉะนั้นเรียนสังเกตฝั่งนี้กับฝั่งตรงข้ามก็ต้องทำไมกันเท่ากันนี้ต้องเป็น 3 2 3 เหมือนกันแถวบนจบแล้วนะมาดูแถวล่างค่ะนักเรียนแถวล่างดูอันนี้ก่อนอันนี้ต้องปูทั้งหมดกี่ด้านนับ 1 2 3 2 แล้วก็ 3แล้วฝั่งตรงข้ามก็เช่นเดียวกันแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นเท่าไหร่เหมือนกันคะก็ต้องเป็น 3 เป็น 2 เป็น 3 เหมือนกันนะเพราะฝั่งนู้นเราเขียนไม่ได้นะคะแล้วตรงกลางตรงนี้ล่ะตรงกลางตรงนี้คืออะไร 1 1 หมดยังคะฝั่งนู้นด้วยก็ต้องเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเป็นอีก 1 1 ถูกไหมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกานิดนึงมันไม่ชัดนะคะก็เป็นอีก 1 อีก 1 เพราะฉะนั้นนักเรียนนับพื้นที่ได้ยังคะนับพื้นที่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่ 1 ตารางหน่วยเพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านนอกเท่ากับเท่าไหร่ดูเท่ากับเนี่ยดูเลยมีอะไรมาบวกกันบ้างเอาเริ่มต้นก็คือเท่าไหร่3บวก2บวก3บวก3 บวก2แล้วก็บวก3โอเคไหมคะ ข้างล่างก็เช่นเดียวกัน ข้างล่างก็ต้องบวกอะไรบวก3บวก3บวก2บวก2บวก3บวก3ยังไม่หมดอีก แล้วก็บวกอะไรบวก1บวก1 4ตัวเนาะ ก็บวกไปก็เขียน บวก1บวก1แล้วก็บวก1โอเคนะคะนี่คือนักเรียนต้องหาก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่ด้านที่เราจะต้องปูกระเบื้องนั่นเองนักเรียนก็บวกเลขธรรมดาเลย วิธีการบวกนะคะก็แล้วแต่ว่าใครแบบไหนครูก็ถนัดเลย3บวก2เป็น5 3บวก2เป็น5ครูก็จับคู่อย่างนี้ก่อนง่ายดี เป็น5เนอะ ตรงนี้เป็น12ตรงนี้เป็นเท่าไหร่3โอเคนะคะนี่คือการบวกเลขเร็วๆนะดังนั้นใครถนัดแบบไหนบวกได้เลยนะต่อมา5บวก5บวก5บวก5เป็น20บวก12เป็น32บวก3เป็น35เคลียร์นะคะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนับด้านให้ถูกนับให้ครบจากนั้นหาพื้นที่ด้านนอกได้แล้วก็คือ35เป็นตารางหน่วย ใครเอา35ไปคูณ12ผิดไหมผิดเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าในพื้นที่1ตารางหน่วยหนูต้องมาหาก่อนว่าจำนวนกระเบื้องเท่าไหร่ถูกไหมหาจำนวนกระเบื้องเขียนเลยจำนวนกระเบื้อง เขาบอกว่าไงคะจำนวนกระเบื้องเขาบอกว่า พื้นที่1ตารางหน่วยเราใช้ทั้งหมด2แผ่นแต่ข้อนี้มี35ตารางหน่วยก็ต้องคูณ2เข้าไป แสดงว่าใช้กระเบื้องทั้งหมด70แผ่นเนาะ70แผ่นเสร็จแล้ว จากนั้นเขาบอกว่าอะไรหาเลยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็บอกเลยสเต็ปที่3สุดท้ายแล้วก็คือหาใช้เงิน ทั้งหมด เท่าไหร่คะเขาบอกว่าแผ่นละ12บาทมีทั้งหมด70แผ่นก็70คูณ12ได้12 7 84ได้เป็น840บาท ก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องของการปูกระเบื้องหลักๆคือนักเรียนจะต้องหาด้านให้ได้ก่อนว่ามีด้านภายนอกที่ต้องปูกระเบื้องเท่าไหร่แล้วก็มาหาจำนวนกระเบื้องถึงจะรู้ว่าใช้เงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองค่ะก็จบไปกับข้อ2นะคะ